เฟลกกันแบบหัวคว่ำหัวทิ่ม เอาแบบ สะดุดไปเลยฮะ ซูเมลคลิงครับผม เปิดมาผมหมดเลยทายผลครับไม่รู้อะไรแล้วครับจังหวะนะครับ <laughs> เดิมๆโพกไปให้ผมถึงด้านตัวของชิลิงทันครับใส่ด้วยแทสเกตไปแล้วจังหวะนี้ครับดึงด้านสเตนขึ้นมาต่อครับ เอฟ เอ็น จี ไม่มีอะไร ให้ต้องแปลกใจ กาชลงไปหนึ่งทีครับผมดึงเลือดกลับมาทางด้านของ เอฟ เอ็น จี ครับ ซักซ่าผมยกไปก็ Telekinesis มีการดึงดึง creep เข้ามาสักหน่อยครับผมแล้วก็ creep ตีไปฮะ สปัดอีกหนึ่งทีครับ first blood ของด้านท็อปสันมาฮะ ศูนย์สองครับตัวนี้ทางด้าน OG ครับขึ้นมาแฮสเกนครับ ดับยกมาจากวันนี้ Telekinesis ครับใส่หนักย้ำต่อครับทางด้านของ เอฟ เอ็น จี ถอยมาเวฟแล้วก็สแลปไปครับอัดทางด้านของท็อปสันฮะ แยกย้ายผมวิ่งเข้าใส่ด้านโนเทลครับด้านบนนี้ก็ฟิชเชอร์ไปแล้วเอนชานโทเทม วิ่งวนอยู่ในหน้าโดของฝั่งชิลิงทันผมหาโนเทลไม่เจอจุกมาสเตอร์บิงเข้าไปครับเจอตัวแล้ว ชาโดไซด์หนึ่งย้ำแล้วกันแล้วสกีมออฟเพนปิดไปได้ผมนั่นควีนออฟเพนแฮนซาเกนฮะดันไปครับผม จะบีบ timing ของคลิงไปฮะตอนนี้อาริอัน ฟิชเชอร์ไปยืนชาร์จหน้าแล้วครับเปิดเสาฮะ มีโบกไม้โบกมือขอ tag team กันสักหน่อยครับทางด้าน เอ็ม จี ไม่เล่นเดินต่อยอย่างเดียวแล้วก็ต่อยย้ำต่ออีกละรอบผมแต่ เอ็ม จี ก็เหมือนเป็นการแลกชีวิตไปครับทำให้ทางด้านฝั่งซูเมลเข้ามาปิดคิวเอาเงินได้ฮะ ตีกองตีแล้วไม่สนใจฮะ deny ทันหรือเปล่าไม่มีใครออกมา deny ครับไม่เสี่ยงดีกว่าอ๋อแล้วคลีมาชนตรงนี้ด้วยฮะสโมกเดินเข้าใส่หรือไม่ครับเซฟครับสโมกหลุดกันไปเซฟอาจจะเข้าไปบัฟแล้วก็ดูเอลใส่ไว้ก่อนครับสไตร์เรเปิดมาแล้วฟิชเชอร์สองอีกทีฮะ แล้วไงดีครับราเวทเหยียบไว้ผมทันหรือเปล่าครับเหมือนจะไม่ค่อยทันหรอกเซฟเทิร์นตายไปก่อนฮะ สเมลก็สวนครับเบอร์นิ่งบาราดไปเก็บคืนกันไปได้ฮะ damage ยังสิบเหมือนเดิมครับยกมาจังหวะนี้ครับเอ็กโคสแลมเปิดมาต่อครับเอสโฟโอ้โหปั๊มสู้ไม่ไหวครับผมซักซ่าไปฮะและเดี๋ยวนี้ครับโซเมลจะรอดหรือเปล่าเวด้านหลังนี้ก็ไล่ล่าเหมือนกันผมใส่ต้นสันเวฟฟอร์มเข้ามาเต็มหลังครับนี่กดไม่มีเก็บไว้ได้จังหวะนี้เบอร์นิ่งบาราสวนมาใส่เอสโฟเหมือนกันกัดฟันยิงกัดฟันยิงครับต่อซูเมลคิลลิสปีไปสไตอาเรมาไม่โดนแต่เวฟไปโดนเรื่องซูเมลฮะถอยกลับไปก่อนครับถึงด้านหลิมห้าต่อเจ็ดครับต่อเดครับผม โดดไปดูเอลอีกครั้งครับผมใส่ด้านอันไดก็ปิดสกิลมาครับผมเป็นด้านของดีเคลผมแต่ก็ตายไปแล้วครับ เอฟ เอ็น จี โดนชุดใหญ่จัดเต็มผมเบอร์นิ่งบาราด
Radiant's bottom tower. Dire structures are fortified.
ไหลลงมาครับดูเอลลงย้ำต่อแล้วก็ราเวทเหยียบมาจังหวะนี้ครับใส่หนักจัดเต็มยิงยัดลงไปต่อใส่ด้านเอฟ เอ็น จีครับแล้วก็เอสโฟลงไปทอมสันกัดฟันตีด้านของฝั่งนี้ครับทูมโซนไปเรียบร้อยฮะ กำลังมองครับแฮนสเกนครับจะกลับมาช่วยหรือเปล่าผมแล้วยิงไปครับเสียงแอโร่ครับอันลงเต็มที่ tower ฮะ ดูเอลอย่างนี้ครับหวังผลได้ตลอดครับทางด้านตัวของไอแบลสนั่นเองฮะ
Radiant's bottom tower is under
ยืนยิง นอกระยะครับมีดากอนแลนด์นั่นเองครับทางด้านคลิง อาริแอนครับผมจะเข้าหรือเปล่าฮะ วางด้านนี้ครับตรงไปเปิดเข้าใส่เอก่อนแล้วกันผม double Fissure มาผมเซอร์ไพรส์กันเลยครับผม Aghanim's Scepter ของนิโกเบบี้ครับ ยังไงครับมีคนติดอยู่กลางโดนหรือเปล่าครับเวฟฟอร์เข้ามาได้พิมพ์ซ้ายลงยับก่อนครึ่งหลอดไปอันติคลีนวืดไปผมจังหวะนี้ครับผมแต่ว่าเหยียบใส่สวนมาบนกลางอากาศใส่เดนิโกครับเซฟตัวเองก่อนครับทอมสันแต่ damage จับพอนไปปั๊มยิงปั๊มยิงแรงจัดผมใส่หนักผมทอมสันตายไปฝั่งนี้ก็ดูเอลสวนมาใส่ลิฟลิฟตายเป็นเหมือนกันแล้วพี่กอไปก่อนครับแฮนสเกนนิโกเบบี้ฟิชเชอร์ไปรอเวฟฟอร์มแล้วก็อันดับทีมซ้ายใส่เขายังต่อยิงครับธรรมดาเดินหน้าโจมตีธรรมดาครับ double kill เป็นการส่วนซูเบลก็ double kill ได้เอ็มจีเอโคสแลมแบรแจมาฟิชเชอร์ไปย้ำต่อตีหน้าไปใส่เซฟเซฟตายผมซูเบลครับผมก็ไล่มาแล้ว triple kill ยืนจะสู้ยืนจะสู้ยืนจะสู้แล้วไอ้แบลสมาผมเวฟฟอร์มลงไปก่อนครับนิโกเบบี้ครับเห็นกระสุนลอยมาฮะ และนี่ครับผมยิงไปยิงไปย้ำต่อซูเบลยอมเสียเอจิสไปแฮสเกนครับแล้วนิโก้ถอยไปแล้วอะ และตอนนี้ความแรงเอาพุทธเมจมาเต็มที่สโมกต่อครับผม ตีเหล็กต้องตีต่อแล้วแล้วดับเบิลฟิชเชอร์มาโทเทมย้ำต่อบีเคบีเปิดไว้ดูเอลสวนมาเลยกันผมเดือดจัดๆครับผมเลื่อนเซฟครับใส่หนักไปเอสโฟครับละลายไปเรียบร้อยฮะกระโดดมาด้านหลังจังหวะนี้ครับเจอด้านโถเบอร์นิ่งอาร์มี่ครับผมยิงเข้าย้ำต่อลากูน่าเบนไฟไม่เข้าผมเลือด สองพันแปดร้อย เกือบ สามพัน ผมยิงสวนหมดครับผมธนูไฟธนูเพลิงธนูโลกันเบอร์นิ่งบาราดย้ำอีกทีผมเรียบร้อยแฮสเกน triple kill ซูเมลฆ่าสิบสองตายศูนย์ วอร์ดคำแนวหน้าผมรอให้เซฟเนี่ยรอ duel ครับ cooldown มาวันนี้ครับขอวิ่งเข้าไป duel แบบแปดเมตรเรียบร้อยครับเบอร์นิ่งบาราดไม่ถึงแต่สับย้ำต่อได้จังหวะสุดท้ายฮะตายไปครับ เอฟ เอ็น จี เปิดมาครับยังไงต่อแล้วจะปั๊มยิงแล้วครับเอ็กโคสแลมบาจะละลายเซฟหรือเปล่าครับฟิชเชอร์ช่วยไว้ได้ครับ duel จังหวะเฉือนสุดท้ายของเซฟรอดไปเฉยเลยฮะซักซ่าเซฟโดเบอร์ส่วนแฮสเกนก็ตายครับในแนวหลังครับเข้าไม่ถึงแล้วตอนนี้นิโกเบบี้ครับโดนการชไปหนึ่งเวฟฟอร์มออกไปก่อนครับทางด้านคลิงตามแล้วครับผมส่วนลิมครับโดนดื่นสโลจากด้านกาชนี่แหละฮะเดินไม่ออกแล้วก็ตายไปครับลิมเสียไปสามครับอาเลียนลุยต่อครับทางด้านของฝั่งสเปลเคลียร์คลีปไปฮะ หลุดออกจากสเกเลตันวอล์กนี่มีเบอร์นิ่งอาร์มี่มาเลย เข้าไปไซเรหยุดไว้บีเคบีเปิดสวนหรือเปล่าไม่ใช่ผมเป็นปั๊มครับบอลแล้วราเวนสี่ว่าจังหวะนี้ครับทอมสันใส่หนักไปที่เอสบอลแล้วดูเอลมาแตกไปอีกหนึ่งครับเรียบร้อยฮะด้านนี้จะล้วงหลังไปใส่ซักซ่าซักซ่าตายไปก่อนเวฟฟอร์มมายิงโนเทลโนเทลก็ไม่รอดผม double kill ไปครับที่โกเบบี้เอ็มเอจีกดหน้าตัวของฝั่งโฟร์ถอยออกไปกัชไปหนึ่งทีไล่ไปก่อนครับพิงออกไปอีกหนึ่งครับวีนเพจยังไงต่อเวฟครับเซฟมาโบใส่เดียวสองตัวครับมาโชว์เอาเพลงกันสักหน่อยฝั่งบนนี้ว่าไงเอ็มจีร่วงไปแล้วโดนซูเบลครับยิงสอยไปฮะฟิชเชอร์ลงมาต่อครับนิโกเบบี้ ขัดกันไปครับโทเทมยิงมาอัดขึ้นได้โทเทมเซฟปั๊บรีเลือดสู้การลงมาเดือดย้ำต่อเซฟตีดูเลือดเซฟตีดูเลือดตีดูเลือดตบย้ำต่อเอโคสแลมเปิดมาผมและอันตีกรีนไปทอมสันยังยืนยันอยู่ครับผมเซฟตายไปที่ร้อยอันนี้ทีมซ้ายยิงก็บวกย้ำต่ออีกหนึ่งทีทอมสันตายเหมือนกันแล้วตอนนี้เหลือซูเบลดวลเดียวกับทางด้านตัวของเอ็มจีเพราะว่านิโกเบบี้โดนซูเบลสอยไปแล้วซูเบลข้ามไปสิบเจ็ดตายศูนย์เปิดมาจังหวะนี้ครับกดโกเซปเตอร์หลบหนึ่งสเตนมาต่อหนึ่งที่เอ็มจีจะหนีผู้รอดหรือเปล่า มาโบกไม้โบกมือขอ high five สักหน่อยเบอร์ดิ้งบาดาลอัดเข้าป่าไป triple kill สิบแปด kill ของซูเมล
Radiant's top tower is under
ถ้าเปิด smoke มานี้ได้เรื่องฟิชเชอร์เปิดไปบีคบีเดินหน้าย้ำต่อผมวิ่งเข้าใส่แล้วซักซ่านฝั่งรักุด้าเบเชียเข้าไปทีผมราเวทเหยียบมาเต็มข้อสามตัวเลยฮะละลายหมดครับผมเอฟจีแล้วก็ลีฟครับผมยิงเข้าใส่ต่อแล้วนี่ก็เบบี้ครับเวฟฟอร์มออกไปนี่ก็เบบี้วาร์ปกับเหลือคนเดียวโดนหรือเปล่าทางด้านของแฮสเกตก็เพิ่งซื้อเกิดมาฮะ buyback กันหมดทั้งทีก็บอกตอนนี้ลีน่าเหลือขาดกันอยู่อีกร้อยเดียวเท่านั้นครับผม จี จี คอผมด้านโดอารีอันครับและเป็น OG ชนะไปในเกมแรกเปิดสนามมา
Radiant's top
ว้าว
Dire victory!
ต้องมาดูแหละครับว่าควีนเนี่ยจะกดทางด้านของไทนี่ได้หนักแค่ไหนครับเพราะไทนี่ออนไลน์มาก็แอร์ไลน์เลยแหละนะฮะ ฝั่งเซนที่ไม่ให้ลากครีมนะตัวของฝั่งทีม OG ครับ เรื่อยๆนะ ลาทินของคลิงมา สตันไปครับผม ไล่อุ้ย โดนแบชแบชหลอด สามทีครับผมแล้วก็ตบนะครั้งที่สี่ครับเรียบร้อยเจอสแต็กเข้าไปครับ สตันยัดลงต่อครับหวดแบบไม่หยุดซูเมลปั๊มสู้ผมเป็นจิกวานอุ้ยแต่ว่า จะสวนด้วยเซริงแอโร่ผมไปยืนสู้เฉยนะฮะแต่ตอนแรกนี่จะถอยได้แล้ว ว่าอย่างไร อัดเข้าอีกทีครับผม วิชาโดไซครับสครีมออฟเพจย้ำต่ออีกหนึ่งรอบผมท็อปสันตายเลยฮะเอ้า เอาละฮะ งานมาบอกแล้วตีสตันยัดลงไปใส่ครับโอเวอร์ชาร์จตีครับเร็วจัดๆเลยฮะ บัฟของนั่นไอโอครับผมบนนี้ก็ปวกกันย้ำกันต่อแบบไม่หยุดครับมีโบกไม้โบกมือครับแท็กทีมกันซะหน่อย เอฟ เอ็น จี เรียบร้อยไปฮะ หนึ่งต่อสามกับ OG กับหน้าทีมอาริอัน บนนี้ครับผม ชิลคลาสโซโลครับบัตรไรครับเคลือบ เดินยิงธรรมดาครับไม่สนใจสแคตเตอร์มาต่อตัวติดนิดนึงครับทางด้านเซฟเซฟตายเลยฮะแน่ นิโกเบบี้บอกชอบปั่นใช่ไหมชิปให้เลยกับส่วนล่างเนี่ยผมติด stun เย่าต่อครับอัดทางโดเทลเละเทะเลยฮะ พลังแห่งการ stun ไปอีวอร์ทิ้งครับโนเทล ส่งเสียงครับอันเราร้อน ลากัดปาตาต้าคุกกี้ครับผมยัดลงไป วางบัตรไรผมโยกหนีครับ เอฟ เอ็น จี ปั๊มฮิวซาผมจุกจุกมาสเตอร์คุยนเพจเข้ามากินครับแบบพื้นล้วนๆไม่มีอะไรผสมแต่ว่าก็ชิวแคลสผมปิดไปได้ผม เอฟ เอ็น จี ฮะ
The twins best find a new lapping dog.
และซัก ซ่าจะตาย ซักซ่าจะตายหลบครับผมสแคตเตอร์หน่วงไว้ครับสเปซครีเอเต็ดสเปซรัวๆเซฟบอกถูกใจชอบใจเลยฮะสเปซอย่างนี้พี่ชอบไทนี่เข้ามาเอาแล้วบอกแต่ damage ไม่พอครับผมท็อปสันครับมีแค่ตะไบกับซานยินก็เบอร์นิ่งบาราดยัดเข้าต่อใส่ครับทางด้านโนเทลก็ยืนค้ำช่วยครับผมแต่เหมือนจะไม่ไหวพลังแห่งการฮิวมันร้ายกาจและยิงคอยหนึ่งเม็ด
ทำงานไปฟังเสียงไป
หนึ่งเม็ดก็ยังไม่พอหรือเปล่ายังพอครับผมปิดไปได้ครับซูเมลครับ ยิงใส่นั่นแฮสเกตนะแฮสเกตถอยไปก่อนบนนี้วิ่งไล่จี้ไปผมโดน missile หรือเปล่ามีด้านตัวของอาร์เครูนี่ครับก็เลยไล่จี้นิโก้ครับไม่ให้เข้าเลน เอฟ เอ็น จี ออกออฟโครชั่นครับทอส ดีดครับเคลียร์คลิปนั้นว่าดีด
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
คนนะ ด้านล่างนี้ครับอัดเข้ามุมแล้วเทิร์นบัคเคิล
Dire's top tower has seen Radiant's
ดึงมาครับผม ลิฟบอกทิปให้โนเทลครับชอบทิปเหรอชมรมคนชอบทิปถูกใจให้ตริป รับเจอร์วางไว้ใส่ได้เลยพีจีครับแล้วก็วางปัด
Radiant's bottom tower is under
ไรย้ำต่อครับเดินไม่ออกครับโดนสแคตเตอร์ไปตีตีย้ำต่อขยับนิดนึงครับเราขาขาดแต่โดนเจาะยางได้เลยครับ เอฟ เอ็น จี โบโบแบบไม่หยุด โบแบบไม่หยุดอยากจะรับเจอ อยากจะรับเจอรับไม่ได้ผมโดนรับหน้าอีกนะครับเอาละทอจับรวบสองมา damage ไม่พอท็อปสัน หยิบต้นไม้มาครับอิลูชันรูนย้ำต่ออีกทีซันหยุดไว้ครับเอสโฟ ด้านท็อปสันครับผม สลีปหรือเปล่าสตอมไปผมโยกออกสองซ้ายขวา บุกกี้มาย้ำต่อหยอดไปมอร์ตเมื่อกี้เสร็จไปอีกทีครับผมใส่ด้านโนของนิโกนิโกโยกหลบแบบดิจิตอลแต่ไม่ไหวผมเจอเออร์สปิเตอร์จากด้านโดเทลเก็บไปด่านบนนี้ครับโรลลิ่งเดอร์สตาร์ทมาใส่ทอมสันย้ำอีกครั้งครับผมตีครับสตาร์ทย้ำไปครับเจอแบชแบชช็อตลงต่อโรลลิ่งเดอร์มาครับผมแล้วก็มีสกิมออฟเพนเอาแล้วทอนไปก่อนตายครับผมทอมสันเรียบร้อยครับโดมิเนติ้งของทางด้านลิม สี่ต่อสิบเอ็ดแต่เงินของ OG นำอยู่ สองเค บัตรไลท์ระเบิดมาครับจังหวะนี้แล้วก็รับเจอวางลงไปครับคู่นี้มันมีความแค้นกันอยู่ครับผมและลิฟตายไปเรียบร้อยผมเอฟจีสวนมาเข้าถอยไปครับโรเทลไล่ตีได้จนต่อฟาเดอร์เอ็กซ์โฟครับผมไอโอครับลิงกันมาทีซันยันลงไปตีใส่จังหวะนี้ครับผมบัตรไลท์ระเบิดแล้วก็ยิงเบอร์ดี้มาราดมาเอสโฟหายไปในสายลมครับผมสายลงสายเพิ่มย้อนลงมาครับคอดาวนี้ก็ต้องหนีไปก่อนครับ เอฟเอจียังไงครับ ถอยไปแล้วผมส่วนใจโรคอปเตอร์ผมโดนไทนี่ครับไล่ครับต่อยหน้ามาเลยกับทอมสันต่อยหน้าผมลูเนสแล้วต่อยหน้าหนึ่งทีผมไอโอแตกไปส่วนด้านหลังนี้เอฟเอ จีก็ตายผม
Is Dire going to let that middle tower fall?
โดนซูเบลฆ่าไปเซฟครับโบกไม้โบกมือไฮไฟกันหน่อยไม่มีคนไฮไฟแตกไปสีครับอาเลียน เข้าเห็นของดีครับผมโอ้ยตายแล้วครับผมจังหวะนี้ต้องจ่ายด้วยชีวิตหรือเปล่าสกิลเวนไปรับเจอร์เจาะยาแบบอันติควินกรีมาแล้วตอนนี้ครับเลือดเด้งมาต่อเปิดเป็นจิวันปอตะมึงกินเสร็จครับผมดูซักซ่ายิงครับจังหวะนี้เสร็จครับผมละลายกันหมดเลยครับนิโก้ไม่ยืนไม่ไหวครับลิฟนิโก้ตายไปแล้วเซฟผมเดินไล่ตีเฮสเกตต่อลิงชีเจอร์ไปใส่เดนเอสโฟถอยกลับมาจังหวะนี้เสียไปสามครับแลกกับหนึ่งอีกแล้วครับท่าน ก็ต้องเลี้ยงใจโลฟาไปครับดีโลเกตตามมายังต่อท็อปสันเอารัชวอชครับ ท็อปสันบอกรับจบทุกงานเลยหรือเปล่าฮะตีสตันแบบไม่หยุดสตันแบบไม่หยุดนวดหน้าไปครับเรียบร้อยส่วนตรงกลางนี้ก็ตี tower กันต่อฮะ เบลครับเก็บ tower ไปได้เงินยิงทยาด้วยครับ
Last long?
จะเร่งเป็น ไอออสการ์
Radiant's bottom tower is under attack.
ดี้ครับซึ่งถ้าได้ไอออสการ์ดี้มานี่ เรียกได้ว่าคลิงออนไลน์แล้วฮะ จากตอนแรกนี่ผมชมแล้วว่าอาริยันต้นเกมทำดีก็ฆ่ารัวๆแต่ปิดคลิงไม่ได้นี่ลำบากไอโอรีโลเคตมาอดีตควีนกรีดไปผมโดนด้วยสเมลครับผมแล้วก็พยายามจะดีครับ โดนย้ำต่อกับสเมลสเมลว่าไงสเมลจะรอดหรือไม่ยืนหยัดสู้ไม่ไหวผมเจอสลาด้าไขอย่างหนักครับฝั่งนี้เซฟครับยังได้ถอยหรือเปล่าเออร์สปิเตอร์มาร่วมไม่โดนฮะ โยกย้ายออกไปได้ครับ เอฟ เอ จี สิบสองต่อสิบหกครับผม เอาละถือว่าตัดคลิงได้เนี่ยถือว่าดีเลยเพราะเงินของคลิงนิทยานไปเป็นหมื่นหนึ่งฮะ วินาเพน เจ็ดพันสองร้อย กับทางด้านใจโร เจ็ดพันสองร้อย เหมือนกัน ด้านบนนี้ครับ
As long as we stay positive.
โดนอีกแล้วหรือเปล่าครับทอมสันคนเดิมฮะขึ้นไปสูงครับยิ่งสูงยิ่งหนาวครับผม Killing Spree ครับด้านตัวของฝั่งอาเลียนยังแคมป์อยู่ด้านบนนะทอมสันก็เผลอไปหน่อยฮะ กะว่าจะไป push lane ครับผม ก็โดนจับตายจนได้ฮะ สารกระสุนก็เซ็นกันไปฮะไอ้ท้อดึงจับล็อกไว้ผมแล้วใส่ใจโรรับเชื่อวางต่อสตอมยัดลงอีกกระรอบผมไอโอครับ
Dire's middle tower is under attack.
การ relocate หนีไปฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
รอเก็บ ไอ โอแล้วกันหาหลุมพอท่อกันซะหน่อยฮะ เห็นหลุมตรงนี้เอาไม่เห็นแล้ว เห็นแล้วเรียบร้อยครับ มอบ โบ๊ะโบ๊ะเขาให้ครับผม แตกพลาย
Radiant's courier is dead.
ตีเคลียร์ตายของ เอส โฟร์ ฮะ
Radiant.
เซนทรีเซ็กรัวๆผมมองเห็น แอสซอลสปรินครับเปิดมายิงเปิดไปครับเบอร์นิ่งบาราด แอดทอสครับผมลืม รอครับไม่เข้าใจกันแต่ก็แรงอยู่ดีครับดับเบิลดาเมจนั่นเองฮะ ละลายครับ เอฟ เอ็น จี สิบห้าต่อสิบแปดฮะกันนี้ไม่ใช่คือเวลาหลุดออกจากนั่นสเกลเลตันวอลครับ ก็จะสามารถเรียกเบอร์นิ่งอาร์มี่มาได้ โรลลิ่งเทเดอร์ตามผมแล้วก็อุ้ยสต็อปหลับได้สวยครับอ้าว เหงาเลยครับผมเป็นเออร์สปิเตอร์จับครอบกันไปต่อครับอันติกรีนมาตัดทางด้านซักซ่าไปได้ผมซอมเคิลออกไปก่อนครับทางด้านของ เอ็ม จี โดนซีลิ่งแอโร่ฮะเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดผมทำการครับ relocate กลับไปได้ save the world ครับทางด้านของ ไอ โอ ฮะ
Dire's top tower is under attack.
สุดยอดจริงครับตี tower top lane กันต่อซูเมล พัน โอ้ยแรงจัดแรงจัดนะผมนะต้อง relocate ไปเลยฮะ อย่างน้อยก็พาใจโรหนีไปก่อนครับตอนนี้ ไอโอบอกว่าแล้วเจอกันใหม่พี่ชาย warp กลับไปครับผมทางด้านตัวของ Queen of Pain นะ
To Radiant.
แน่นอนว่าต้องมามอบครับผม
Killing spree!
เก็บคะแนนสเก็ตไปก่อนนะ ได้ space ไป เกือบครึ่งนาที โอ้เดินลุย tower สองครับผมจ่ายสอง skill ไปแล้วด้วยฮะแล้วพุ่งได้อีกรอบเปล่า stomp หลับครับแล้วก็ wake up เพียงต้นไม้ปิดแบบเนียนๆครับท็อปสัน
Top tower.
ฟอสไปครับผม กีวิ่งมาใส่อวารันฟอนตีหน้าผม เอฟ เอ็น จี ครับเดดวอลเกอร์ฮะตอนนี้
Radiant's top tower is under attack.
ท็อปสันบอกว่าขอทวงคืนซะหน่อยครับ ทำอะไรไว้ครับติ๊บเติบอะไรฮะ
Is that going to
เข้ามาตีด้านของ tower เลยครับสบายครับผม damage แรงครับซูเมล สามพันสองร้อยถ้วนฮะ เลือดของคลิง stun เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหโดนคลิงยิงครับละลายครับเอสโฟฮะเจอ หนูไฟครับผม
Dire's middle barracks are under attack.
แอดทอสจับเราไว้เออร์สปินเตอร์อัดขึ้นมา combo ครับจัดแบบงามๆผมแต่ตอนนี้ครับใจโรเครื่องบินรบมาจากด้านหลังครับผมเปิดไปแล้วคอดาวผมบอลนะเมื่อกี้เสร็จครับผมลงย้ำต่อก็ไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ครับตอนนี้ต้อง relocate กลับไปครับผม damage จ่ายหมดแล้วฮะนิโกเบบี้ครับ
As long as we stay positive, we'll win.
OG นี่ rotate หนีไปแล้วครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้า บี เค บี หมดนี่หมายถึงความตายครับนิ โกเบบี้
Dire's middle barracks are under attack.
รีบกลับทันทีทันใดครับผม วิ่งออกมาครับลิมฮะสตันยันลงต่อไปแล้วคอดาวเปิดไปย้ำต่ออีกหนึ่งทีครับผมยิงปาดไปครับทางด้านของทีวอลเล่ครับโรลี่ทันเดอร์มาอีกหนึ่งทีผมยืนอยู่นี่ครับผมแล้วก็คุกกี้ครับอัดเข้าไปเต็มข้อเอสโฟละลายลิวเชเดอร์จอย้ำต่อฝั่งด้านหลังนี้เจอบันนี่บารายิงหายไปอีกหนึ่งครับ เอฟ เอ็น จี เซฟครับผมสยานครับผมปีกกลางผมไปไม่มีวันแผ่วปลายตีครับย้ำลงต่อ missile สวนไปนี่ก่อนเบบี้ต้องยิง missile ทิ้งไปก่อนฮะ
Middle barracks has fallen.
หัวรอร่าจะเอ็นกลางกันเลยไหมครับ OG ครับจะเป็นสองศูนย์หรือเปล่า มีครับ I'm coming for you ครับ I'm coming for you รัวๆครับ
Dire's middle tower is under
พลังของท่านหลอดเอ็ม เอ็นกลาง Gaming เลยไหมครับผมมีเคลือบอยู่นะตอนนี้ missile อัดหน้านั่นซูเมลครับซูเมลยิง missile ทิ้งครับช่วยๆกันไป ยิงนอกระยะครับผมเพราะเนื่องจากว่ามีด้านโดของดาก็แล้วนั่นเองครับสไลด์มาต่อเอ็นร้อนจึงจับล็อกไว้รับเจอร์แล้วก็บัตรไรผมนะพยายามจะหนีจะถอยจะยังไงดีครับค่อยๆขยับริงเข้ามายิงครับผมรีโลเคทครับผมออกไปก่อนแล้วก็เออร์สปิเตอร์มาคอมโบบอมโบไปฮะ ไม่ไหวแล้วทีวอลเล่อัด
Dire's top tower is in radiant shape.
เข้าไปผมเต็มข้อ ติดคริติคอลผมจะละลายครับเอสโฟครับลุยกันต่อสโมกออกมาจังหวะนี้ ขี้เล็กขี้ใหญ่มาหมดครับทางด้านของฝั่งซูเมล อาจจะเป็นซิลเวอร์เอ็ดก็ได้ผมอัพเกรดนะตอนนี้เอ็ดวอร์ดึงจับล็อกต่อบัตรไรทีวอลเล่ผมวิ่งเข้าไปใส่ครับผมโดนแฮนด์สเก็ตเกือบตายแล้วเบอร์นิ่งบาราดมาเอสโฟหายไปฮะตีหน้าตีหน้าอีกหนึ่งทียอดมาทำเมื่อกี้เซสมาอีกครั้งรอบนึงครับผมคอดาวปล่อยลงไปครับผมเปิดแกรกแคนนอนจะไหวหรือเปล่าคอดาวหนึ่งใส่ซักซ่าซักซ่าสไลด์ออกมาหนึ่งสเต็ปครับผมเปิดมาสต็อปหลับลงไว้แต่เปิดพีคบีสวนไปย้ำต่อรับเจอร์ลงล็อกคาร์เพลสไอเอสโฟเอสโฟซื้อเกิดมาเงาๆและเบอร์นิ่งบาราดยิงทะลุครับกระจายไปเลยผมด้านของฝั่งลิฟต์นั่นเองฮะตอนนี้ว่าครับผมบิ๊กจี้เข้าไปตีหลังได้นิโก้นิโก้ไม่รอดผมซูเมลยืนยันยืนยันกันฟันยิงขี่ยิงขี่ยิงขี่เรื่อยๆเอฟเอจีล่วงไปเหลือแค่ลิฟต์คนเดียวเลยหรือเปล่าซื้อเกิดมากับไอโอฮะตามต่อด้วยสลาด้าตอนนี้ต้องถอยกลับไปเติมเลือดก่อนครับโดนรับเจอร์ค้างกันไว้ครับบายแบ็กมาเงาๆกันเลยครับจังหวะนี้ของนั่นเอสโฟ
Going to need that middle tower full?
ซื้อเกิดครับผมซักซ่าผมยังย้ำต่อผมทาวเวอร์เทียสี่แตกกันไปเรียบร้อย
Dire's middle tower doesn't last long.
เอาไง บอกมาสิเอายังไงต่อดีครับเอสโฟแฮนด์สเก็ตรับเจอร์อีกแล้วผมคูดาวไว้จะจัดนะ คูดาวไว้จะจัดรับเจอร์สองชาร์จ อาร์กาดิมเซปเตอร์ ซ้อมหยุดไว้ที่สลาด้าครับผมหลับกันไว้ก่อนผมจะจอดตรงกลางหรือเปล่าโทน ยังอยู่ดีครับผมเลือดยังเต็ม max แล้วถอยกลับไปเติมมาหน้าครับ OG โรชานเกิดเรียบร้อยฮะตอนนี้ครับ ไฟรีแคปตายกันระนาวครับผมไปแบ็กไปสี่ตัวครับทีม อารีอัน เหลือแค่แบงโกครับไปแบ็กได้ทีวอลเล่ไปก่อนครับแล้วถอยครับ ด้านโดของท็อปสันส์ วิดพ็อปตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับเงินนำอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ หกหมื่นหกพัน กับ สี่หมื่นห้าพัน ครับเลเวลห่างอยู่ สิบแปด เลเวล smoke ออกเลยครับ ไม่รอแล้วอารีแอนครับ smoke ออกแล้ว จังหวะนี้ครับซักซ่าเห็นสตันสองมาย้ำต่อแต่หนาจัดๆครับชีวอลเล่สวนกันไปครับต้องรับเจอลงล็อกขาก่อนแล้วเปิดมาเบอร์ดิ้งบาราดหายไปครับเอสโปฮะเจ็ดสิบสามวินาทีเอ้าสตอมไปจังหวะนี้ครับแล้วก็เออสปินเตอร์มารวบหนึ่งครับต่อพีเคบีเปิดวิ่งกันต่อไปฮะโรดี้เทเนอร์ก็มายิงลูกบอลหนึ่ง
Radiant are scanning for enemies.
ที
Radiant's bottom tower is under attack.
โยกหลบยิงลูกบอลอีกสองทีกระสุนลอยตามหลังลูกโป่งแตกลูกบอลระเบิดไปก็ไลท์ซูเบลวิ่งออกไปก่อนครับทางด้านลิมบีเคบีกลับนะ
Ancient is under attack.
แตกพ่ายมาครับอาเรียน
Are you watching? The world Check if Radiant's bottom tower is about to fall.
double damage มา หน้าโรชาครับผมท็อปซัน ว่าไงเก็บไปเลยครับผมไม่สนใจครับไม่รีรอเรื่องตัวของฝั่งคลิง เห็นกลาง Gaming ครับผมจังหวะนี้ ยิง
Ancient is under attack.
ได้ยิงเข้าไปริวเชเดอร์เจาะบ้านย้ำมาต่อครับกดเครื่องผมฟอร์ติฟาย รีบไปก่อนครับจังหวะนี้ครับเอาแรนมาไม่โดนครับผมกลับไปได้
Coming down.
รอปิดบ้านครับผมยังไงยืนยิ้ม ยืนยิ้มหรือเปล่าสุเมลผมไล่ยิงด้านลิฟย้ำต่อลิฟกดแหวนเขียวมาไม่ไหวผมคลีใหญ่มากรีดไปก่อนตายครับผมโซนิกเวฟนิโกเบบี้โดนยิงร่วงครับผมสอยใจโรคอปเตอร์ตายแล้วก็ จี จี ครับผม จี จี เป็นที่ด้าน OG ชนะไปสองเกม เก็บสองแต้มผมในแมตช์แรกครับ